สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับเม่ภู ซึ่งแกอยู่ภาคใต้ครับ แต่แกเป็นคนภาคอีสานนี่แหละ แต่แกบอกว่าแกไปได้ครอบครัวอยู่ที่ภาคใต้ แกบอกว่าแกถูกเลข 665 ครับ อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้ผมว่า มันแปลกมากๆ ถูกเลขในรอบเกือบปีเหมือนกันครับ คนนี้ไม่ถูกเลข3ตัวมันนานมากเช่นกัน เม่ภูครับ แกถูกเลข 6655 665 แกบอกว่าแกได้ครึ่งแสน แต่แกก็ไม่ได้ซื้อเยอะเนาะเพราะว่าไม่รู้หรอกว่าเลขแปลกๆมันจะออก แกบอกว่าขอบใจกบนามากๆนะลูก ถูกเลขในรอบหลายเกือบปีเช่นกันผมว่า ก็อาจจะเป็นดวงของแม่นะครับ อาจจะเป็นดวงของแม่แล้วก็ขอบคุณแม่ครับที่ว่าได้โชคไป อาจจะไม่เกี่ยวกับผมก็ได้ครับ อาจจะเป็นโชคของแม่เองก็ได้ เม่ภูครับ <coughs> แกบอกแค่ว่าแกอยู่ภาคใต้ แล้วแกก็ถูกเลข 665 เบ็ดเสร็จเนี่ย หากแล้วเนี่ยแม่จะได้อยู่ประมาณครึ่งแสน โอ้ยดีใจมากดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกบนาเอ้ยมันว่าดีใจสุดๆเลย ครั้งแรกที่ได้จับเงินครึ่งแสน ช่วงนี้มันลำบากจริงๆลูกลำบากมากๆเลยแหละโอ้ยฉันได้โชคมาเนี่ยฉันก็โอ้ดีใจมากๆแหละ แกก็เลยบอกว่า เดี๋ยวแม่จะบูชาตุ้มมงคลกับหนูต่อนะลูก ก็กราบขอบคุณครับผม แล้วแกเล่าความฝันให้ผมฟังต่อนะครับ แกมีความฝันงวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 เม่ภูครับ แกฝันว่าแกเนี่ยได้ขับรถของแกนี่แหละ แล้วไปกินอาหารครับอยู่ข้างทะเล กินเยอะมาก กินอาหารทะเลเนี่ย พวกกุ้ง ปลา ปู หอย กินจนอิ่ม ไม่ได้ไปกับใครเลย ไปแค่คนเดียว กินคนเดียว กินเยอะมาก กินเต็มโต๊ะเลย แกกินจนอิ่ม แล้วแกก็ขับรถกลับ แล้วรถของแกครับ มันเกิดน้ำมันหมด น้ำมันหมด แม่ก็ไม่รู้จะทำไงผมว่า ไม่รู้จะทำไง แม่ก็นั่งอยู่ในรถนั่นแหละ รอให้เขาเอาน้ำมันมาเติมให้ แต่ในความฝันแม่บอกว่าแม่กินอิ่มแล้วก็แม่มีความสุขมาก แล้วก็รอเขาเอาน้ำมันมาเติมให้ แม่ก็เผลอหลับในรถตัวเอง นี่คือความฝันของเม่ภู ฝันไม่ยาวฝันสั้นๆครับ ฝันแค่นี้ หลายๆคนครับที่เอาเรื่องราวความ แปลกแล้วก็ปาฏิหาริย์ครับมาเล่าให้ผมฟังส่วนใหญ่จะเล่าความฝันให้ผมฟังเหมือนกันครับแต่จะเล่าความฝันให้ผมฟังไม่ยาวสั้นๆผมขออนุญาตบอกทะเบียนรถที่ว่าเม่ภูครับแกฝันแล้วก็แกก็ขับรถแล้วก็เผลอนอนหลับในรถครับ เลขทะเบียนรถก็คือ4156 4156ครับนี่คือทะเบียนรถ แม่แกก็บอกว่าเมื่อกี้มันออก6595ไปแล้ว มันยังจะมาตัวเดิมอยู่ไหม ก็ไม่แน่ครับมันออก59งวดนี้อาจจะออก56ก็ได้ ใช่ไหมครับ หรือจะเป็น456 156ก็เป็นไปได้ครับ แกอยากเล่าความฝันให้ฟังแต่ว่าเล่าความฝันไม่เก่ง แกก็เลยเล่าแค่นี้ครับ ก็ ขอบคุณครับที่ว่ายังเอาแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ แกยังบอกว่ามันแปลกนะไม่ถูกเลข3ตัวมานานพอสมควรแล้ว มาถูกเพราะความบังเอิญหรือเปล่าลูก แม่เขายังไม่เชื่อเหมือนกันว่าแม่ได้จับเงินครึ่งแสนเพราะว่า ถูกเลข แกบอกว่าช่วงนี้แกก็ลำบากครับ ก็ลำบากผมคิดว่าไม่ใช่แค่ บางคนครับผมคิดว่าน่าจะหลายๆคนเหมือนกันที่ว่า ช่วงนี้ครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีครับที่ว่าบางคนยังได้เงินของ ตัวนี้มานะครับเนาะ ก็ดีใจด้วยครับ แล้วก็บางคนอาจจะทำธุรกิจ หลายๆอย่างครับการงานอาจจะ สะดุด เงินหมุนเงินอะไรอาจจะขาดตกบกพร่อง ผมยังคิดอยู่ครับว่าเลข665มันเป็นเลขที่แปลกแต่ว่างวดนี้คนทักมาบอกว่าถูกเลขตรงนี้เยอะมาก ผมก็ยังงงเหมือนกันครับว่า พากันถูกอาจจะเป็นเพราะความบังเอิญก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ แปลกนะครับ แปลกมากๆนะ ผมก็ยังคิดผมก็ยัง แสดงว่าน่าจะเป็นปาฏิหาริย์มากกว่า ความบังเอิญก็ได้ หลายคนครับที่ว่าไม่ถูกเลข ไม่ได้โชค ก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้ เพราะว่าเลข คนจะถูกเนี่ยบางครั้งก็ถูกได้เพราะว่าความบังเอิญก็ได้ คือเม่ภูครับแกก็ บอกว่า ตั้งแต่แกได้ตุ้มมาแกก็ สวดทุกวันเลยนะ แกก็สวดทุกคืนแล้วก็สวดยามเช้าด้วย แกก็เช่าไปกับผมหลาย ตุ้มพอสมควรครับ แกไม่ได้ห้อยคอนะแกไม่ได้ห้อยคอครับแกแค่เอาไว้บนหิ้งพระ แล้วแกก็ยังไม่ได้แกะกล่องด้วยซ้ำเลยแกเอาไว้ในกระเป๋าสตังค์ของแกครับใหญ่ๆครับแกก็ไว้ในกระเป๋าตังค์เหมือนกัน แต่แกก็ ไหว้เหมือนกันสวดเหมือนกัน แกก็สวดอย่างนั้นครับ แกก็อธิษฐานหลายๆอย่างครับ คนเราอาจจะอธิษฐานเหมือนกัน สวดเหมือนกันแต่อธิษฐานไม่เหมือนกันก็มีครับ แกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้ขออะไรมากมายนะแกก็บอกว่าแกก็ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยลูกด้วยนะ ลูกลำบากจริงๆช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย แกไม่ได้พูดอะไรมากๆไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับแกบอกช่วยด้วย ปู่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะลำบากลำบากจริงๆ แกก็พูดอย่างนี้ครับ ไอ้ที่ว่ารถของแกครับที่ว่าไอ้ทะเบียนรถ4156ครับ มันก็ไม่ใช่รถใหม่นะมันเป็นรถกระบะคันเก่าๆที่ว่าแก ขายของของแกครับแกอยู่ภาคใต้แกก็ขาย พวก <coughs> ไม่ใช่อาหารทะเลครับแกบอกว่าแกขายผัก ส่งอะไรสักอย่างนี่แหละครับแกไม่ได้พูดให้ผมฟังยาวนะ แกก็รถคันเก่าๆคันนึงแหละครับกับสามีของแกเนาะเพราะว่าลูกๆเขาก็โตกันหมดแล้วเขาก็ไปมีครอบครัวแล้วก็ทำงานที่อื่น นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าแกเช่าไปเพื่อที่จะได้ประกอบอาชีพให้มันขายของได้ดีขึ้นหน่อยนึง เงินก็ไม่ค่อยมีหรอกลูก แกก็เช่าไปแล้วแกก็สั่งเพิ่มเพราะว่าแกก็อยากจะเอาของมงคลนี้คือไปให้ลูกไว้ ติดตัวบ้าง นั่นแหละครับคือที่ไปที่มา คือทุกวันนี้ก็อยากให้ทุกคน สู้ๆนะครับ บางครั้งเราอาจจะไม่เห็นผลในช่วงนี้เราอาจจะยังไม่เห็นโชคช่วงนี้ ก็สักวันหนึ่งครับเราอาจจะเห็นโชคก็ได้ผมตอบได้คำเดียวครับคือผมไม่รู้ว่าแต่ละคนจะได้โชคตอนไหนจะได้คนจะได้นู่นนี่นั่นตอนไหนคือผมไม่รู้เพราะว่าคนเราครับไม่เหมือนกัน คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนั่นแหละครับ บางคนอาจจะถูกเลข6559บางคนอาจจะถูก665แบบนี้ก็ได้ครับ ขอให้งวดนี้ครับขอให้ทุกคนที่ดูอยู่ให้ได้มีโชคเหมือนกันกับ เม่ภูนะครับเนาะแล้วก็ให้ภูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ถูกเลขต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะขอให้ทุกคนครับโชคดีหมานไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชคเหมือนกันกับเม่ภูก็ได้ขอบคุณมากๆครับผม